แม่ของฉันมีสมองเท่าเด็ก3 ขวบแม่ กินก่อน
อร่อยอร่อยเอาอีกเอาอีกอ่ะ
ไม่ได้แม่กินเยอะเดี๋ยวท้องอืด
แม่จะกินอ่ะแม่งอนเจ้าแล้วก็
ก็ได้ กินแล้วต้องไปนอนนะเดี๋ยวหนูต้องทำงาน
สัญญาเกี่ยวใกล้เกี่ยวใกล้เนี่ย
แล้ววันนี้ฉันมาเดท
คนนี้ใครเหรอครับ
คุณแม่ฉันเองค่ะท่านมีสมองเหมือนเด็กอายุ3 ขวบ
คนนี้เป็นใครอ่ะ ไม่หล่อไม่หล่อไม่ชอบ
อ้าวนั่นปากเหรอ
ขอโทษแทนคุณแม่ฉันด้วยนะคะ
แม่คุณเป็นแบบเนี้ยแล้วใครมันจะไปชอบคุณได้วะ
แล้วที่เราคุยกัน3 เดือนแล้วคะแฟรงค์
รอแม่คุณก่อนเถอะแล้วเราอ่ะค่อยกลับมาคบกันกูไปล่ะ
แฟรงค์เดี๋ยวแฟรงค์ แม่ แม่พูดแบบนั้นได้ยังไงอะ ฉันยอมโดนลดเงินเดือนเพื่อเลี้ยงแม่อยู่บ้านค่ะบอสแก้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ทำงานอีกแล้วไม่เอาแม่ไม่ให้ทำอ่ะ
แม่หนูประชุมอยู่
ไม่เอาอยากกินขนมอยากกินขนมขนมขนม ขนม
ขอโทษแทนแม่ฉันด้วยนะคะหัวหน้า ทำงานไปด้วยเลี้ยงแม่ไปด้วยโคตรเหนื่อยเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยไปนะ คุณผู้หญิงครับไม่ต้องกลัวนะครับผมไล่มันไปแล้ว
จริงเหรอ ใจดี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 จังเลยใจดีใจดีที่สุดเลย
แม่ แม่
ใจดีจังเลยใจดีจังเลย
ปล่อยแม่ฉันนะ
คุณกำลังเข้าใจผิดนะครับผมเพิ่งช่วยแม่คุณไว้นะ
จริงเหรอแม่
ลิงอะไรกันลิงลิงลิงตัวใหญ่ลิงตัวใหญ่มันจะกัดแม่กัดแม่
ปลอดภัยแล้วนะ
ตัวใหญ่ลิงไปแล้ว บาสกินข้าวสิแม่เคี้ยวให้
คือมันสกปรกอะครับ
บอกให้กินไง
ไม่เอานะแม่นี่บาสแฟนหนูนะจะกินของจากปากแม่ได้ยังไง
ไม่เอาบอกให้กินไงต้องกินอ่ะต้องกิน
กินก็กินครับ
บอกแล้วไงว่ามันอร่อย
เธออย่าตามใจแม่สิ
กินอีกไหม
นี่ เราไม่มี something like that กันมานานแล้วนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่เธอก็หลับแล้วด้วย
เขาดูแลแม่เหนื่อยอ่ะวันอื่นได้ไหม
โอ้เธอพูดแบบนี้ทุกวันเลยอะแล้วเมื่อไหร่เราสองคนจะได้มีความสุขสักที
เขาก็ไม่ได้อยากให้มันแบบนี้หรอก
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็ตามใจบัสดิ มา มาเร็ว
แม่กลัวมา แม่โดนผีหลอกอะมาแม่หลอกได้คนนะ
โอ้ยหยุดร้องเลยครับผีไม่มีจริงหรอกครับแม่
ไม่เอาไม่เอาจะไม่กลับไปนอนห้องนู้นมันมีจริงๆนะผีมันมีจริงๆ
โอ้ยแม่ไร้สาระมันไม่มีผีหรอก
ฉันว่ามันแปลกๆนะปกติแม่ไม่เป็นแบบนี้เลยอ่ะ
จริงเหรอเธอ งั้นเราควรไปดูไหมอะ
เอาสิมาแม่เราไปห้องนู้นกันจะได้รู้ว่ามีหรือไม่มี
นั่นไงอยู่ตรงนั้นไง
ไหนอะแม่
นั่นไงอยู่ในนั้นไง บาสช่วยแม่ด้วยแม่กลัวผี
นี่มันอะไรกันวะเนี่ย โจ เธอตายไปแล้วเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่เธอไม่รู้ตัวเลยเหรอ
ใช่ถ้าแม่ไม่บอกฉันก็ไม่รู้เลย
บาสบาส
อาจจะเป็นเพราะฉันเป็นห่วงแม่เลยไปไหนไม่ได้
โถ่เฮ้ยทำไมทุกอย่างเป็นอย่างนี้วะ
ฉันฝากดูแลแม่ด้วยนะแล้วก็พาแม่เข้าบ้านพักคนชราส่วนเงินอะฉันจัดการเอง
แล้วเขาอ่ะเจ้าโอ เขารักเธอนะ
คนกับผีอะมันรักกันไม่ได้หรอกบาส